จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่สามบทที่สามสิบ การแสวงหาความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและความมั่นใจที่จะได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ลูกรัก ในวันแห่งความยากลำบาก เราคือพระเป็นเจ้าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ยามใดที่ลูกรู้สึกไม่สบายใจ จงมาหาเราเถิด อุปสรรคยิ่งใหญ่ที่ขัดขวางความบรรเทาใจจากสวรรค์ คือการที่ลูกล่าช้าที่จะหันมาสวดภาวนา ก่อนที่ลูกจะมาหาเรา ลูกได้พยายามอย่างหนักในการแสวงหาความบรรเทา และนำเอาสิ่งภายนอกมาทำให้ลูกเบิกบานใจ สิ่งเหล่านั้นช่วยลูกได้ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จนกว่าลูกจะได้เรียนรู้ว่าเป็นเราต่างหาก ทุกคนที่วางใจในเราจะได้รับความรอด นอกจากเราไม่มีความเข้มแข็งใดที่จะช่วยลูกได้ ไม่มีคำแนะนำใด ที่จะช่วยนำทางลูกได้อย่างถูกต้อง ไม่มีการรักษาใด ที่จะรักษาลูกให้หายเป็นปกติได้ ลูกรัก บัดนี้พายุได้สงบลงแล้ว ความเข้มแข็งกลับคืนมา จงยืนหยัดในแสงแห่งความเมตตาของเรา เราอยู่กับลูกเสมอ เราองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่กลับไปสู่สภาพเดิม แต่เพื่อความดีบริบูรณ์ของสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า มีสิ่งใดที่ยากลำบากสำหรับเราหรือ มีสิ่งใดที่เราเคยพูดและไม่ทำบ้างไหม ความเชื่อของลูกอยู่ที่ไหน จงมั่นคงและยืนหยัดต่อไป จงอดทนและเข้มแข็ง ความบรรเทาใจจะมาถึงลูกเมื่อถึงเวลาของมัน จงรอคอยเรา ถูกแล้ว จงเฝ้ารอ เราจะมาและเยียวยารักษาลูก ลูกกำลังตกอยู่ในวงล้อมของการประจนล่อลวง ลูกกำลังถูกความหวาดกลัวที่ไร้สาระหลอกหลอน ลูกเป็นกังวลถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของลูก ลูกสะสมความทุกข์ ทุกข์แล้วทุกข์เล่า ลูกรัก ความทุกข์ในแต่ละวันก็มากพออยู่แล้วไม่ใช่หรือ เป็นการไร้สาระและไม่มีประโยชน์อันใดเลยที่จะกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือหมกมุ่นอยู่กับความหวังในอนาคต ซึ่งบางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ลูกรัก เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะถูกหลอกลวงด้วยความคิดฟุ้งซ่าน จิตใจของคนประเภทนี้มักอ่อนแอ และง่ายที่จะถูกชักจูงให้ทำตามคำแนะนำของศัตรู ศัตรูไม่เคยสนใจว่า วิธีการหลอกลวงและชี้นำนั้นจะเป็นการถูกต้องหรือไม่ ศัตรูจะทำให้ลูกล้มลงด้วยความผูกพันกับปัจจุบัน หรือความหวาดกลัวถึงอนาคต เพราะเหตุนี้อย่าปล่อยให้หัวใจของลูก ตกอยู่ในความวุ่นวายหรือความหวาดกลัว จงเชื่อในเราและวางใจในพระเมตตาของเรา ยามใดที่ลูกรู้สึกว่า ลูกอยู่ห่างไกลเราเหลือเกิน จงรู้เถิดว่า ยามนั้นเราอยู่ใกล้ลูกมากที่สุด ยามใดที่ลูกรู้สึกว่า ลูกไม่เหลืออะไรแล้ว จงรู้เถิดว่า ยามนั้นโอกาสที่ยิ่งใหญ่กำลังอยู่ในมือของลูก ยามใดที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ลูกต้องการ ไม่ได้หมายความว่า ยามนั้นลูกกำลังสูญเสีย ลูกรัก อย่าตัดสินตามความรู้สึก อย่าท้อถอย อย่าเปิดทางให้ความทุกข์โศกเศร้าเร้ารุมจิตใจของลูก อย่าทำประหนึ่งว่า ความหวังทั้งหมดของลูกถูกยึดคืนไปแล้ว ลูกรัก อย่าคิดว่า ลูกกำลังถูกทอดทิ้งโดยสิ้นเชิง บางขณะเราส่งความทุกข์ยากลำบากมาให้ลูก บางเวลาเราถอนความบรรเทาใจไปจากลูก นี่คือหนทางสู่สวรรค์ ลูกรัก อย่าสงสัยเลย เพราะนี่คือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับลูก และผู้รับใช้ของเรา การถูกทดสอบด้วยความทุกข์ยากลำบาก ดีกว่าการที่ลูกจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกต้องการ การถูกปล่อยให้อยู่ในสภาพแห้งแล้ง จะช่วยลูกให้พ้นจากความเย่อหยิ่งจองหอง และภาคภูมิใจในความดี และความเก่งกล้าของตนเอง ซึ่งความจริงแล้ว ลูกไม่ได้ดีหรือเก่งกล้าอะไรเลย นี่คือสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับสุขภาพของจิตวิญญาณ เรารู้ถึงความคิดที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในจิตใจของลูก สิ่งที่เราให้ลูก เรามีสิทธิ์ที่จะเอาคืน และถ้าเราพอใจ เราจะให้ลูกอีกก็ได้ เมื่อเราให้สิ่งใดแก่ลูก สิ่งนั้นก็ยังเป็นของของเรา และเมื่อเราเอาคืน เราก็เอาคืนเฉพาะที่เป็นของเราเท่านั้น จงรู้เถิดว่า พระพรที่ดีและของขวัญที่ประเสริฐ ล้วนเป็นของประทานจากเราทั้งสิ้น เมื่อเราส่งความทุกข์ยากบางอย่างมาให้ลูก เมื่อเราส่งความไม่พอใจมารบกวนลูก จงอย่าโกรธ หรือปล่อยให้หัวใจของลูกโศกเศร้า เราจะโอบอุ้มลูกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนความยากลำบากทั้งหลายให้เป็นความชื่นบาน เมื่อเราอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับลูก นั่นเป็นเพราะความยุติธรรม และความยิ่งใหญ่ของเรา ลูกควรจะสรรเสริญเรา ถ้าการพิจารณาของลูกถูกต้อง และมองตามความเป็นจริง ลูกจะไม่รู้สึกโศกเศร้าหรือเสียใจ เพราะความยากลำบากที่เกิดขึ้น ตรงกันข้าม ลูกควรจะดีใจและขอบคุณเรา ลูกควรจะถือว่า นี่คือความยินดีสูงสุดที่เราได้ให้ลูก เราให้ความทุกข์แก่ลูก แต่เราไม่เคยทอดทิ้งลูก ลูกรัก พระบิดาเจ้าสวรรค์ทรงรักเราอย่างไร เราก็รักลูกอย่างนั้น เราได้บอกกับศิษย์รักทุกคนของเราว่า เราไม่ได้ส่งเขาไปในโลกเพื่อความสนุกสนาน แต่ส่งไปเพื่อการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ เราไม่ได้ส่งเขาไปในโลกเพื่อเกียรติยศชื่อเสียง แต่ส่งไปเพื่อรับการดูถูกเหยียดหยาม เราไม่ได้ส่งเขาไปเพื่อพักผ่อน แต่ส่งไปเพื่อก่อให้เกิดผลมากมายด้วยความอดทน ลูกรัก จงจดจำคำพูดเหล่านี้ของเราเถิด